ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของมาดามยู วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทาง สาม ฮานอยวันนี้วิ่งรูด สี่ กับ สอง เจาะ สี่ หนึ่ง สี่ สาม เน้น สี่ ห้า สี่ หก เจาะ สอง หนึ่ง สอง ห้า เน้น สอง สาม และ สอง เก้า ชุด สาม ตัว แปด สี่ สอง แนวทางฮานอยฉบับเลขกำลังวัน สาม หนึ่ง หก สาม หนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ